สวัสดีครับ Autoinfo Online วันนี้ผมมาอยู่ในงาน Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 นะครับ งานนี้เขามีรถยนต์มากมายหลายแบบ รถยนต์มือหนึ่งรถยนต์มือสองแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าพูดถึงรถยนต์มือหนึ่งที่มาเปิดในงานครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ นั่นคือ Honda City รุ่นปรับโฉมนะครับ ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็น Honda City รุ่น e:HEV e:HEV ก็แปลว่าอะไรฮะเป็นรถยนต์ตัวไฮบริดของเขานั่นเอง เป็นตัวท็อปนะฮะ คือ e:HEV ของเขาเนี่ยมีการปรับโฉมหลายอย่างนะมาดูกันเลยนะครับว่าปรับโฉมเขาเป็นยังไงนะ สังเกตว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ากันชนของเขามีลักษณะสันเหลี่ยมมากขึ้นนะคือเดิมเนี่ยตรงนี้เขาจะมีวัสดุสีดำเนี่ยอยู่แค่ตรงมุม แต่ตอนนี้เขาเพิ่มความต่อเนื่องของวัสดุมามากขึ้นในรุ่นท็อป RS นะครับผมแล้วตรงนี้เป็นลายเหมือนลายคาร์บอนนะให้ความสปอร์ตดีทีเดียวนะครับผมกระจังหน้าเขาเนี่ยเป็นช่องเดิมนี่ขาดไม่ได้คือ ถ้าเห็นโลโก้สีน้ำเงินแบบนี้แปลว่านี่คือเครื่องยนต์ไฮบริดของ Honda นะครับ RS คือตัวท็อปนะครับก็จะบอกว่า e:HEV เดิมเนี่ยเขามีตัว RS แค่รุ่นย่อยเดียว แต่เรามานำเสนอว่าตอนนี้เขามีทางเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูเส้นสายรอบคันของรถคันนี้กันนะครับ ผมจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเส้นสายโดยรวมเนี่ยก็ไม่ต่างจากเดิมมากนะฮะล้อแม็กขนาด 16 นิ้วสำหรับตัวท็อปเหมือนเดิมนะครับ เส้นสายต่างๆเนี่ยก็เรียกว่ายังเป็น City ที่เราคุ้นเคยนะครับ ผมสังเกตว่าส่วนท้ายของตัวรถเนี่ยในรุ่น RS นะครับเขาจะเพิ่ม สันเหลี่ยมที่เป็น diffuser มามากขึ้นเป็นลวดลายคาร์บอนด้วยนะฮะ ตอนนี้เขาเพิ่มให้มีความดุดันและขึงขังมากขึ้น ผมอยากจะบอกว่าถ้าสังเกตดูนะฮะว่า ลักษณะของกันชนท้ายที่เพิ่มอุปกรณ์แบบ diffuser แบบนี้เนี่ยทำให้รถรุ่นนี้ซ่อนท่อไอเสียได้แนบเนียนยิ่งขึ้นนะคือท่อไอเสียเขาเนี่ยจะเป็นท่อไอเสียแบบหลบในอยู่ด้านล่างนะฮะแต่พอมีอุปกรณ์ของคาร์บอนลายคาร์บอนมาเพิ่มมาแล้วเนี่ยทำให้รถคันนี้ดูกลมกลืนและสปอร์ตมากขึ้นนะครับเอาครับมาดูภายในห้องโดยสารนะครับ อย่างที่ว่านี่เป็นตัวท็อปของ Honda City e:HEV RS นะครับผมอยากจะบอกว่า เดิมเขาก็เป็นตัวท็อปอยู่แล้วท็อปมากกว่าตัวเทอร์โบเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะ ไม่ต่างจากเดิมมากซึ่งครบครันอยู่แล้วนะแต่ผมสังเกตว่าเขามีการเพิ่มเติมในการตกแต่งนะครับแบบ เน้นโทนสีแดงมากขึ้นหน่อยนะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจทีเดียว จอด้านหน้าดิจิตอลมีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สังเกตว่าถ้าเป็นรุ่น e:HEV เนี่ยก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า แน่นอนว่า Paddle Shift มีติดตั้งมาให้แต่ว่าจะไม่ใช่สำหรับการเปลี่ยนเกียร์อย่างที่รู้กันนะฮะคือเขาใช้การขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เป็นส่วนใหญ่ตามทฤษฎีของ e:HEV ของ Honda นะครับเพราะฉะนั้น Paddle Shift เนี่ยเขามีหน้าที่ของการปรับแรงหน่วงของมอเตอร์ไฟฟ้านะก็เป็นลูกเล่นที่ใช้ได้นะครับ โอเคที่ผมต้องมานั่งข้างหลังเพราะว่าคุณสมบัติของเบาะด้านหลังของ Honda City e:HEV RS เนี่ยก็มีจุดสนใจหลายประการนะนั่นคือความกว้างขวางเนี่ยผมสูง 170 นั่งก็มีพื้นที่เหลือพอสมควรนะแล้วก็มีพื้นที่ระยะขาแล้วก็ หลายคนที่อยากให้มีในเมืองไทยนะนั่นคือช่องแอร์สำหรับด้านหลังนะเขามีมาแล้วและยังมีต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สำหรับ ตัวไฮบริดที่น่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยและรุ่นย่อยของ e:HEV เป็นครั้งแรกครับ เอานะฮะมาดูห้องเครื่องยนต์กันหน่อยของเครื่องยนต์ระบบไฮบริดของเขา e:HEV นะฮะถึงว่าเครื่องยนต์อาจจะไม่แตกต่างอะไรมากแต่เขาจะมีอุปกรณ์ต่างของระบบไฮบริดมาให้นะฮะถึงจุดนี้เนี่ย เรื่องเครื่องยนต์เนี่ยผมอยากจะบอกว่าเขาเป็นครั้งแรกที่มีทางเลือกสำหรับรุ่น City e:HEV นะครับผมตัว RS เนี่ยตัวท็อปราคาอยู่ที่ 839,000 บาทเท่าเดิม เพราะอุปกรณ์ต่างๆเขาก็ให้มาครบอยู่แล้วนะผมจุดสนใจของรุ่นปรับโฉมนี่คือการเพิ่มรุ่นย่อยฮะนี่เป็นครั้งแรกที่เครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV มีรุ่นย่อยมาให้นั่นฮะนั่นคือ City e:HEV SV ครับผมราคาเขาอยู่ที่ 769,000 บาท ต่างกันประมาณ 70,000 บาทถือว่าไม่น้อยทีเดียวนะฮะ70,000 บาท แต่คุณได้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์แบบนี้เต็มที่เลย ซึ่งความแตกต่างของเขาก็คือการตกแต่งและอุปกรณ์บางอย่างจะมีความแตกต่างกัน 70,000 บาทนะครับผมก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่อยากจะจ่ายเกินราคาระดับ 800,000 บาท และนี่คือตัวแรกรุ่นแรกของเรา Honda City e:HEV ขุมพลังไฮบริดประสิทธิภาพสูงเขามีอีกหนึ่งเครื่องยนต์นั่นคือเบนซินเทอร์โบ 1 ลิตรนะครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ เอาละพี่เราก็ไปรีวิวรุ่นไฮบริดแล้วเรากลับมาในรุ่นที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมนั่นคือเครื่องเบนซินเทอร์โบ 1 ลิตรนะครับก็เป็นรุ่นที่ขายมาตลอดเวลาของ City เหมือนกันนะฮะ นี่คือที่เราอยู่ข้างเนี่ยเป็นรุ่น RS ตัวท็อปนะฮะผมดูรูปทรงโดยรวมแล้วเนี่ยก็แทบไม่ต่างจากตัว e:HEV เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นรูปทรงของกันชนเนี่ยเขาจะมีสไตล์ของ RS ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไหนก็ตามนะครับผมสังเกตว่าเนี่ยจะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ลวดลายของวัสดุที่ใช้นะครับกระจังหน้าลายคล้ายกันแต่โลโก้จะไม่ใช่สีน้ำเงินฮะคือถ้าเป็นโลโก้สีธรรมดาอย่างเงี้ยเป็นรุ่นเทอร์โบแน่นอนนะครับโอเคนี่โลโก้ RS ให้อยู่ เส้นสายดูรวมก็ไม่ต่างจาก RS ของตัว e:HEV เลยนะฮะแล้วก็มาดูข้างหลังกันหน่อยนะฮะผมพบว่ามาดเข้มอะไรต่างๆเนี่ยแม้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบก็ตามแต่เขาก็ได้ สปอยเลอร์หลังทรงหางเป็ดแบบนี้นะฮะเท่ากัน แล้วก็ diffuser ลายคาร์บอนแบบนี้เท่ากัน เช่นกันนะครับก็เป็นทางเลือกของตัวท็อปของ City Turbo นะครับผม เอาละครับมานั่งในห้องโดยสารกันบ้างนะฮะ คือจะบอกว่าเมื่อกี้เราไปลองรุ่น e:HEV RS ตัวท็อปมาแล้วใช่ไหมครับตอนนี้มาลองรุ่นเทอร์โบบ้าง RS เหมือนกันก็จริงแต่ว่า เขามีความแตกต่างกันเหมือนกันนะอย่างแรกเลยคืออะไรไหมฮะ เบรกมือนะฮะเบรกมือธรรมดานะฮะแผงหน้าปัดเนี่ย รุ่นไฮบริดสักครู่เนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลใช่ไหมแต่นี่ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่ แต่เขาเพิ่มฟังก์ชันคือจอแสดงผลตรงกลางระหว่างมาตรวัดเนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็มีสีสัน แล้วก็โหมดการแสดงผลเนี่ยละเอียดขึ้นในการตกแต่งโดยรวมผมว่าก็มีลักษณะของสีแดงนะครับตามสไตล์ RS ได้สีแดงด้วยแล้วก็วัสดุบุนุ่มนะครับผมตรงนี้แต่จุดสำคัญคือการเพิ่มระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่นั่นคือ Honda Sensing มาทุกรุ่นนะครับผมแต่การเพิ่มมาทุกรุ่นนี้ราคาจะเป็นเท่าไหร่เพิ่มมามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปพูดกันที่หน้าเครื่องยนต์ครับ ก่อนพูดถึงรุ่นย่อยนะเดี๋ยวจะมาพูดถึงสเปคเครื่องยนต์เล็กน้อยนะฮะก็โอเคครับนี่คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1 ลิตรนะครับกำลังสูงสุด 122 แรงม้านะครับผมก็ได้เป็นเครื่องยนต์ที่น่าจะหลายคนนิยมใช้กันกับรุ่นนี้นะครับผม ผมขอพูดถึงรุ่นย่อยของรุ่นเบนซินเทอร์โบหน่อยนะครับมีความแตกต่างพอสมควรนะครับคือรุ่นย่อยเดิมเขาจะเริ่มต้นด้วยรุ่น S ซึ่งอยากจะบอกว่าเขาตัดออกไปแล้วนะครับเขาจะเริ่มต้นด้วยรุ่น V นะครับผมรุ่น V เนี่ยเขามีราคาอยู่ที่ 629,000 บาทคนถามว่า 620,000 กว่าๆอย่างนี้ต่างจากรุ่น V เดิมแค่ไหนรุ่น V เดิมเนี่ยเขาอยู่ที่ 609,000 บาทต่างกัน 20,000 บาทนะฮะนี่คือรุ่นเริ่มต้นนะครับผม รุ่นถัดมาเป็นรุ่น SV นะครับราคาเขาอยู่ที่ 679,000 บาทเดิมเขาเป็นราคา 665,000 บาทเพิ่มมาประมาณ 10,000 กว่าๆนะฮะแต่อย่าลืมว่า 10,000 กว่าๆนี่เนี่ยคุณได้ Honda Sensing ซึ่งเดิมเขาไม่ติดตั้งให้เลยในรุ่นเทอร์โบนะนี่มี Honda Sensing มาทุกรุ่นนะครับผมตัวท็อป RS ครับราคาเขาตอนนี้อยู่ที่ 749,000 บาทราคาของรุ่นเดิมเนี่ยก่อนปรับโฉมเขาอยู่ที่ 739,000 บาทเพิ่มมาแค่หมื่นเดียวแต่คุณได้ Honda Sensing เต็มระบบเนี่ยทุกรุ่นย่อยเลยสำหรับ เครื่องยนต์เทอร์โบเป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับตอนแรกบางคนก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าเพิ่ม Honda Sensing เข้ามาแล้วราคาจะเพิ่มขึ้นเยอะหรือเปล่าก็จะบอกว่าเขาก็ปรับราคาขึ้นมาหน่อยแต่ว่าได้ในเรื่องความคุ้มค่าและความครบครันยิ่งขึ้นแต่จะบอกว่าสถานการณ์ในตลาดช่วงนี้คู่แข่งก็มากมายเดี๋ยวเราว่า Toyota Yaris Ativ เขาก็ได้รับความนิยมพอสมควรจุดเด่นของเขาอยู่ที่ราคาและออปชันที่เหมาะสมนะครับราคาเขาจะต่ำกว่า City เล็กน้อยแต่ว่าเขามีออปชันที่ดีแล้วก็มีทางเลือกของ อุปกรณ์ต่างๆที่น่าสนใจนะครับฉะนั้น City เนี่ยเขาถือว่าแก้ไขได้ดีคือจุดเด่นเขาอยู่ที่แรงม้าที่ค่อนข้างจะมากกว่าคู่แข่งอยู่แล้วเพราะเขามีความเป็น B segment ดั้งเดิมด้วยต้องเข้าใจนะฮะแม้จะมีมาตรฐาน Eco Car ก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เขาจะได้แรงม้าและการประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีไม่แพ้คู่แข่งหรือมากกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำ เสริมด้วยระบบความปลอดภัยครบทุกรุ่นและนี่คือหนึ่งใน Eco Car ที่น่าสนใจและไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง Honda City ทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและไฮบริดครบครันดีมากครับ ครับตอนนี้เรามีรุ่นย่อยอีกอันหนึ่งที่เราน่าสนใจเหมือนกันนะฮะนั่นคือรุ่นย่อยของเบนซินเทอร์โบ1ลิตรนะครับแบบ SV นะครับ SV เขาสังเกตว่ากระจังหน้าด้านหน้าเขาจะเป็นแบบโครเมียมแวววาวนะครับกระจังหน้านี่เขาเป็นแบบซี่นอนเปลี่ยนรูปทรงนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ตัวขอบกันชนต่างก็เพิ่มสันเหลี่ยมขึ้นแต่ว่าวัสดุเขาอาจจะไม่ได้สีดำมากมายหรือว่าในตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะไม่ใช่ลายคาร์บอนเหมือนตัว RS นะครับผมคือลุคโดยรวมก็จะเน้นความเรียบง่ายนะครับของเส้นสายนะครับถ้าใครที่ชอบความเรียบง่ายในงบประมาณที่พอเหมาะก็น่าสนใจดีทีเดียวสำหรับรุ่น SV นะครับจุดต่างคือล้อแม็กครับมาดูล้อแม็กกันเลยนะครับล้อแม็กเนี่ยอย่างว่า RS เนี่ยเขาใช้ 16 นิ้ว ตอนนี้เขาใช้ ล้อแม็กขนาด 15 นิ้ว อย่างน้อยเป็นล้อแม็กทุกรุ่นนะฮะไม่มีล้อกระทะนะฮะเว้ยแต่ยางเขาจะใช้เปลี่ยนเป็น Maxxis นะรุ่นรองนะฮะไม่เป็น Maxxis นะครับผมก็โอเคลุคโดยรวมเนี่ยก็เน้นความเรียบง่ายนะครับแล้วก็ตามสไตล์ของรถยนต์ที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยยิ่งสีเทาแบบนี้ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดู เรียบดีนะฮะดูไม่เบื่อนะฮะไม่เด่นแต่ก็ไม่เบื่ออะไรนะฮะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยของรุ่น RS เขาจะมีสปอยเลอร์มาให้ก็จะเป็นแบบฝาท้ายทรงเรียบนะครับผมกับผมฝากระโปรงท้ายทรงเรียบ แล้วก็กันชนหน้าก็จะมีกันชนด้านล่างก็จะมีขอบเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่ใช่เป็น diffuser คาร์บอนนะก็ถือว่าก็มีทรงและลวดลายอยู่บ้างนะครับภายใต้ความเรียบง่ายอันนี้นะครับผมก็นี่เป็นทางเลือกของตัว SV ที่มีราคาที่เหมาะสมครับผม ครับและนี่ก็เป็นตัวเลือกที่เพิ่มเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับนั่นคือเครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV ตัวเริ่มต้น SV นะครับเดี๋ยวผมขอทบทวนทีว่าราคาเขาอยู่ที่ 769,000 บาทนะครับแตกต่างจากตัวท็อปที่เป็นใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยถึง 70,000 บาทนะครับมาดูว่าเครื่องยนต์เท่ากันไฮบริดแต่ว่าความแตกต่างเขาเป็นยังไงนะครับก็ลักษณะของเขาก็จะเน้นความเรียบง่ายนะครับจากเดิมสีดำของ RS นะครับรุ่น SV ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันแต่ว่า โลโก้ขอบสีน้ำเงินเป็นการบ่งบอกว่าไฮบริดขาดไม่ได้จริงตรงนี้นะฮะการชนต่างเขามีสามเหลี่ยมใช้ได้นะฮะแต่วัสดุต่างเขาจะไม่ถึงขั้นแบบลายคาร์บอนนะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ถือว่าได้ความเรียบง่าย แต่เครื่องยนต์เขาก็ไม่แพ้กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมนี่มาดูด้านล้อแม็กข้างๆเลยนะครับผม อย่างที่ว่านะถ้าเป็นเทอร์โบเนี่ยรุ่น SV เขาจะใช้ล้อแม็ก 15 นิ้ว แต่พอเป็นรุ่น SV ของไฮบริดเนี่ยเขาจะใช้ล้อแม็ก 16 นิ้วนะครับผมก็อย่างน้อยก็โอเคได้ลุคที่สปอร์ตขึ้นมาหน่อยล้อแม็ก 16 นิ้วแม้ลวดลายจะเป็นสีเงินธรรมดาก็ตามนะครับผมดูเส้นสายต่างๆนี่ก็โอเคฮะไฟท้ายอะไรต่างๆไฟด้านข้างนะครับประตูก็ ประตูบานเปิดก็เป็นแบบโครเมียมก็เรียบง่ายดีนะครับผม ด้านท้ายก็คล้ายๆตัว SV ของตัวเทอร์โบนะครับคือเขาจะไม่มีสปอยเลอร์หลังมาให้เป็นทรงเรียบแบบนี้ ด้านล่างก็เหมือนตัว SV นะคืออยากจะบอกย้ำอีกทีว่า รหัสเขาเป็น SV เหมือนกันเนี่ยการตกแต่งโดยรวมก็เลยใกล้เคียงกับของรุ่นเทอร์โบนะครับด้านล่างก็จะเป็นแบบเรียบง่ายยกสามเหลี่ยมนิดหน่อยพองามนะครับก็เป็นความเรียบง่ายภายใต้เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับของระบบ e:HEV นะครับก็คือเน้นที่การประหยัดเชื้อเพลิงเฉลี่ยที่จาก Eco Sticker นะครับ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากเลยนะฮะก็เป็นทางเลือกของคนที่ต้องการอยากได้เครื่องไฮบริดแต่ว่าไม่อยากจ่ายงบประมาณไปเกิน 800,000 บาท นี่แหละฮะครั้งแรกของคุณ แล้วก็ทางเลือกที่น่าสนใจมากของ Honda City e:HEV รุ่น SV ไม่ถึง 800,000 บาทเท่านั้นครับผม